แล้วมากล่าวก็กากินิ่งยิ่งอยากไหม หัวมาตายเทียบประมาณ หนุ่ยเออนานนักนะ ได้ปกครองแดนอิตราชหนุ่ยนาราชภารา มีลูกยาร้องนาย นายใกล้ปะพลอย เจ้าผู้นี้มีนามว่าไตรตุนีเป็นผู้น้อง หนุ่ยอยู่ในเวียงทอง แม่มีไอจะไปไหน ไอ้ผู้ปีกว่าตลายให้หน้าไป ไล่ปีไกลยังไม่ได้คืนมา ได้ก้าวไปได้เจ้าชาวมนุษย์ ในที่สุด ลืมแม่แกมา อดุลโดโปรดระว่างกลางนภาเรียกนี่มาหมอเก้า แล้วแม่จะก้าวเราไป โอ้แม่ครับ โอ้นี่เรียกผมมา โอ้แม่เออจตุราเรือ แล้วแม่กลับเรียกผมมาตุราหรือ นั่งคลางเออไม่รู้ว่า แม่ตุราเรื่องไร ได้แจ้งจอกบอกมาให้ลูกได้เข้าใจ แม่จะตุราไร ไว้บอกมา หวัดดีครับแม่ หวัดดีครับแม่ที่เคารพ ผมเคารพครับคุณแม่คุณแม่ที่เคารพเคารพครับคุณแม่เออหวัดดี เออนี่สายสุนี ครับผม นครเราก็แดนอีสานนะลูกนะ พ่อของแกเนี่ย ใจมันสั้น ตัดช่องน้อยแค่พอตัวหนีไปสู่ปรโลกทิ้งเอาความริบประโยคและลูกน้อยไว้ให้แม่ในเบื้องหลัง ใจน้อยพ่อแกน่ะ ได้ตายทิ้งแม่ไปจะก็หลายปีแล้ว แม่เดียวทนลำบากนะชุบเลี้ยงเจ้ามาทั้งสอง แต่พี่ชายของแกเนี่ย เมื่อปีกมันกล้าขามันแข็งแล้ว มันก็บินหนีแม่ไป ตอนนี้ได้ข่าวว่ามันเนี่ยนะ ไปได้เมียเป็นชาวมนุษย์เสียด้วย อยู่ที่สกลนคร นับตั้งแต่วันนั้นจนกระทั่งถึงวันนี้มันไม่เคยกลับมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมือง มันไม่เคยกลับมาเยี่ยมแม่ ไม่เคยกลับมาเยี่ยมน้อง คนเราก็อย่างนี้แหละแม่เอ้ยอย่าไปโทษมันเลย ไอ้เชษฐาเราก็ถือว่าตอนนี้ปลาใหม่ เข้าใหม่ปลามัน นะ มันเพิ่งจะมีเมียมันก็เป็นเรื่องธรรมดาตอนนี้มันหลงเมียจนลืมแม่ไปแล้วก็ช่างหัวมันเถอะแม่ แม่อย่าไปน้อยใจมันเลย เพราะแม่ยังมีลูกอีกหนึ่งคนฮะ แม่อยากจะกินอะไรแม่บอกผมผมจะไปหาให้ หรือว่าแม่อยากจะกินอาหารเจไหมแม่ ทำไมอ่ะ ที่โรงเจก็มีเยอะเดี๋ยวผมจะไปลักมาให้ เออขอบใจนะลูกไม่ต้องหรอก ก็มีแต่ลูกนั่นแหละนะที่คอยดูแลแม่ปรนนิบัติแม่ ก็ผมเป็นลูกแม่นี่ครับ ผมไม่ดูแลแม่แล้วผมจะดูแลใครอ่ะ เออขอบใจจริงๆว่าแต่ว่าการที่แม่เรียกผมมาวันนี้แม่มีเรื่องอะไรครับแม่ คืออย่างนี้นะลูกสายตุนี วันนี้แม่อยากจะให้ลูกเนี่ยอยู่เมืองดูแลราชการแผ่นดินแทนแม่ แม่จะไปไหนอ่ะ แม่จะไปเที่ยวในป่าสักหน่อย ปะตูเอ้ยแม่เอ้ย อายุปูนแม่แล้วไปเที่ยวในป่ายุงผอมมันกัดทำไมล่ะแม่ อายุปูนแม่เนี่ยควรที่จะไปโลตัส ที่ไหนนะโลตัส ไปทำอะไรอ่ะก็ไปซื้อของที่แม่ หมู่นี้อากาศร้อน อยู่บ้านอยู่เมืองอากาศร้อนไปโลตัสไม่ซื้ออะไรก็ได้เราไปตากแอร์เย็นๆหรือไม่ก็ไปโรบินสัน ผมไปทุกวันแม่ไม่ใช่ซื้ออะไรนี่ไป ดูพนักงานสวยๆให้ตากแอร์เย็นๆ กูไม่ได้ไปเที่ยวเตะดังที่มึงคิดอะนะ การที่กูไปดูธรรมชาติกูอยากไปจะรู้ว่าบ้านเมืองของเราตอนนี้ป่าไม้ทรัพยากรทางธรรมชาตินี่มันจะเหลืออยู่สักแค่ไหน แล้วเราไปทำไมทำไมไม่ให้ทหารก็ไปดู มันเชื่อได้ที่ไหนอะกลับมารายงานเราว่าตอนนี้ทรัพยากรธรรมชาติ แต่แถวต้นน้ำลำธารเนี่ยสมบูรณ์ดีที่ไหนได้ เห็นไหมทุกวันนี้เนี่ย มันเกิดฟ้าฝนตกต้องไม่ตามฤดูกาลใช่แล้วก็เพราะอะไรเพราะธรรมชาติมันหมดแล้วอะ มันไม่สมดุล แม่อยากจะไปดูด้วยตาของแม่เอง มึงอย่าลืมนะว่าการที่ธรรมชาติมันลงโทษมนุษย์และก็ยักษ์อย่างเราเนี่ย มันเป็นเพราะเราและก็มนุษย์ ที่ทำลายธรรมชาติก่อน ทำลายยังไงครับแม่ไม่ทำลายยังไงอะ มึงเห็นไหมเมื่อก่อนเนี่ยสัตว์มันเยอะมนุษย์กับยักษ์นี่ชวนกันล่าสัตว์ ตอนนี้สัตว์หมดแล้ว เมื่อสัตว์หมดแล้วก็ มาล่าป่าอีก เมื่อป่าหมดไอ้นี่เอ้ยตอนนี้มันถึงเวลาแล้วนะลูก ที่ธรรมชาติจะต้องกลับมาล่าพวกเรา มนุษย์และก็ยักษ์อย่างเราเนี่ย เรื่องนี้จะต้องตระหนักกันสักหน่อยนะ แม่อยากจะไปดูด้วยตาของแม่เองกี่วันแม่กลับสามวันแม่กลับ ถ้าหากสามวันแม่ไม่กลับไปลูกติดตามแม่ไปนะลูกนะ ลูกรู้จะไหมลูก ว่าถ้าหากสามวันมาแม่ไม่กลับเนี่ย ลูกจะต้องตามไปเพราะ อะไรลูกรู้ครับ สามวันแม่ไม่กลับ ลูกตามแม่ไปเพราะอะไรก็แสดงหมายความว่าแสดงว่าหมายความว่าเปรียบความว่า ว่ายังไงว่าแม่ตายโหงแล้วกูเย็ดแม่ ทำไมมึงพูดจาแจ้งชัดกับกระดูกแม่อย่างนี้อะลูกไอ้นี่ฮะ แม่โถเอ้ยแม่เอ้ยผมล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น ฮะผมรู้ครับ สามวันแม่ไม่กลับแสดงว่าแม่เกิดอุบัติเหตุที่กลางป่าผมจะต้องตามไปอย่างแน่นอน นะ แม่อย่าลืมพาโทรศัพท์ไปด้วยเผื่อแม่ไปล้มในโทรหาผม ไม่รู้บนเขาบนควนมันมันมี คลื่นหรือเปล่าถ้าอยากมีคลื่นไปทะเลกูเย็ดแม่มึง พูดบ้าๆสมัยนี้มีทุกมุมแล้วแม่เอ้ยคลื่นโทรศัพท์เนี่ย ไม่ตกหลุมในบ่อก็ยังมีนะแม่ ที่ไหนเวลาก็ขุดบ่อบ้านผม เมียโทรไปหาผัวว่าพี่ตอนนี้ถึงน้ำหรือยัง ผัวโทรมาหาเมียว่าแค่แค่ก็แล้วน้องเอ๋ยแค่แค่ก็แล้ว ทำท่าเพียกแฉกแฉกเขาแล้วอะไรของมึงอ่ะไม่รู้อ่ะเห็นเขาคุยกันแบบนั้นอ่ะ เออไม่เสียเวลากับมึงแล้วกูไปก่อนแล้ว มึงอยู่บ้านอยู่เมืองให้ดีนะ อย่าชวนเพื่อนมาดูกัญชานะ กูจับได้แล้วมีเหรอ ออกมาสักขวดดิ ออกมาหน่อยดิแก้เบาหวานล่ะ เออ พูดก็ไปได้แล้วอีกขอสักขวด ไปก่อนแล้วนะ เอาจริงกันแหละเมาไหม เออแม่จะไปก่อนแล้วนะลูกนะ โชคดีนะครับคุณแม่เออแม่ไปก่อนแล้วบายบายบ้องบ้อง <laughs> แม่ไปแล้ว ทีนี้งามแล้วกู ป่านนี้เพื่อนคงจะรอกันจังแล้ว ว่าแล้วจะช้าอยู่ทำไม วิ่งรถไปฉวยมอเตอร์ไซค์แล้วไปน้ำ ไปเลย แล้วบอกแล้วแคล้วคลาดจากราชนิเวศ บุตรยักษ์ปักเกตได้อยู่ประเทศราตาน ออกจากวังตั้งหน้าบุปผานัน อีนางมารรีบุตร ตอนนี้ไม่หยุดใด พบยุ่งอย่างคว้างนายยักษ์แซ่เหยียบ เรียงเปียบเปียบมาที่ทาง โอ้แล้วนี่กลางดงใหญ่ เที่ยวมาจบ ยังไม่ได้พบกับผู้ใดจะปลาไตรเริ่มกลางหาทางนิยาย โอ้ยาทางนิยาย แล้วปลาไตรเริ่มกลาง หา ทางนิยาย จะน้อมนำสายตาท่านพ่อแม่พี่น้องให้มาพบกับนครโลกอุดร นครโลกอุดรเนี่ยมีพระเจ้ากรุง นั่นก็คือพระเจ้าจอมยักษ์ไพรุม พระเจ้าจอมยักษ์ไพรุมเนี่ย มันมีเมียรักของมันชื่อว่ากิโลมัม แต่นางยักษ์กิโลมัมได้ตัดจ้องน้อยแก้พอตัวหนีไปสู่ปรโลก ทิ้งเอาความริบโยกให้ลูกน้อยไว้เบื้องหลัง ยักษ์ไพรุมเนี่ยได้มี ธิดาสาว แต่มันแปลกอยู่ว่าเธอเนี่ย เป็นลูกของเจ้ายักษ์จอมมารก็จริง แต่หน้าตาของเธอก็เนี่ยกลับกลายมาเป็นอย่างมนุษย์ ก็ในตอนเช้าวันนี้เนี่ย องค์หญิงจันทรา ได้เรียก พี่สนม ขึ้นมาพบ และจะมีเรื่องอะไรจะสนทนากันต่อไปพี่น้องติดตามนิยายเราต่อมาดีครับท่าน โอ้แล้วจะหยิบจากเต้าปักใต้ เออนาบ่าว แล้วมาหยิบจากเจ้าปักใต้ขึ้นมาล่อใจนุ่มนี่นะพี่นะ แล้วตัวน้องเป็นเจ้าเปรียบเสมือนบัวใบบังกำลังปุ่ม เป็นเจ้านุ่มมีใครต้อง แล้วไอ้เป็นรองเป็นรอย ที่ใต้เรือที่ว่างออกน้องตรงนี้มีเนื้อพุทธคนสมมุติ โอ้นี่กันว่าเต้ากะก้องน้องจังเก้าร้อย มีเนื้อพองหรือเนื้อพุทธไม่จะหลุดหรือจะลอยผิวเท้าหน่อยก้าวนวล แล้วแมวหน้าจวนนอนแวน ร่องแก้นเล่นจัด แน่นจัดเออเวลานาดเบียดตา ร่องแก้นแน่นจัดเวลานาดเบียดเตา เด็กเจ้าเจ้าทำไรกันละพี่ ถูกแล้วแลน้องตำเต้าตำตันไว้เละฮึ ฮึฮึไอ้ได้แรงกะเออ จันแต่งไว้นี่ก็มาตั้งไล่แวน น้องแต่งไว้โอ้ไม่ใจมาแต่งปีหน้าปีหน้า แต่งไว้ตาพอเดือนหน้าเดือนออก น้องเออ แต่งไว้แต่เดือนหน้าเดือนออก คนเริ่มตกเด็กบ่าวมาแรงเออน้องเออเด็กบ่าวมาแรง ไอ้ยะละกะไอ้ยะละกะ อะไรต่ำใจมั้ยเลย เด็กเราทุกวัน ทุกวันเอองานที่ปันก็มีแป้ง ไม่แป้งเลยกะงานที่ปันเราไม่นี่ค่ะ เราทุกวันงานที่ปันก็มีแป้งใช่ก็มีอย่าให้เสียเวลา เป็นเราโกรธแบบนี้น้องกลัวอยู่ก็ไม่ได้ เราโตรดแบบนี้กลัวอยู่ไม่ได้ดับอ้อพายตามปัวดีว่า ตามปัวดีว่าอยู่นานๆอวยการเวลาคิดได้ตุกเร็วได้ลูกแล้ว ว่า ลูลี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 อะไรอะทำใจมั้ยเลย เราแก่กายก็ว่ามาตายนะเพราะเกิด แก่กายเออมาตายนะเพราะเกิดน้องอย่าเมิดเร็วเติดหน้าปัวตะนอง ฟังปีว่าน้องนึกป่าถ้ากลัวละนี้ ฟังปีว่านึกป่าถ้ากลัวกลัวเพื่อนว่าจัวถ้ามีปัวไล่คน ที่ใจมันเล่าก็เอาไปก็ไม่ได้ ใจมันเล่าเอาไปไม่ได้ ไรไม่ไรแหลกไอ้คนหน มาแลกไอ้คนอ่อนบ้าแล้ว